นี่มาเที่ยว ทางรถไฟสายมรณะนะคะ
ไม่เป็นไร
สวยมากค่ะ
ไม่หัวต้องไป
หมอนรถไฟก็จะแบบว่าผุพังหมดแล้วนะคะ เราเดินเที่ยวกัน วิวสวยมาก อันนี้มาเส้นทางอะไรนะ เส้นทางรถไฟสายมรณะของแท้
เส้นทางสายมรณะ
เป็นต้น
ถ้ำกระแส
ถ้ำกระแสด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆก่อนถึงจะเห็นถ้ำ
อ๋ออันนั้น เขาล่องแพแน่ๆเลยใช่ไหม
ใช่ มันเสียงอะไรอ่ะ เสียงดนตรีจากอะไร วัดเหรอ หรือว่ารีสอร์ท อันนั้นก็มองข้างล่างก็จะเป็นรีสอร์ทนะคะ สวยมาก แต่หมอนรถไฟมันสึกหมดแล้วนะเนี่ย อันตราย
รู้จักไหมสงครามโลกครั้งที่สอง
ตั้งแต่ปีไหนเหอะ แต่มันวิวสวยมากนะ
ประเทศไทยแล้วก็เกณฑ์ ให้ไทยชาวไทยมาสร้าง ทางรถไฟสายนี้เพื่อใช้ขนส่งเสบียงอาหารและอาวุธ แล้วก็ประชาชนเสียชีวิตเพราะว่าทางรถไฟสายนี้เยอะมาก
และ อันตราย แล้วมันอันตราย
อืม
เห็นไหม เห็นป่ะเนี่ย ดูหมอนรถไฟดิ อันตราย <laughs> ผุแล้วผุอีกอะ อ่ะเดี๋ยวเรายืนอยู่ เดี๋ยวให้ลุงป้อมถ่ายรูปให้ ลุงป้อมถ่ายรูปมาให้หน่อยสิ
มันจะสะดุดนะล่วงลงไปนะ
โอเค
อ้าวแยกย้ายแยกย้าย
อ่ะทุกคน
คนละมุมคนละมุม
หาที่
หามุมแล้วหามุม
หามุมโอเค คุณอยู่กลางเลยลูก
คุณแล้วคุณต้องการแล้ว
โอเค คุณอยู่กลาง สามแม่ลูก โอเค มา เอายาย เซลอย่ากระโดดลงน้ำนะลูก เซล <laughs> เอายังทุกคน ยิ้ม
ยืดไว้
โอเค
ไป
น่าพอแล้วมะ มันหมดแค่นี้ปะหมดแค่นี้
ยัง หมดแล้ว
ก็เหลือเราก็ย้อนกลับแล้วก็ไปเที่ยวถ้ำกระแส
นี่ไงก็ไปไหว้พระ
รถไฟไม่มา เข้าไปไหว้พระในถ้ำกระแสกัน
ไป
อ่ะถ่ายรูปให้เขาหน่อย สองลุงหลาน ถ่ายแล้ว โอเค อ๋อ ถ่ายในนี้ได้ โอ้ย อย่างเท่
อือหือ
อย่างเท่ อย่างเท่ เหมือนจะฝนไหมเนี่ย แต่ต้องนั่งบนรถไฟมันจะรู้สึกอีกแบบหนึ่งเนาะ ถ้ารถไฟมาเรากระโดดขึ้นรถไฟเลยนะ
ค่อยๆเดินเนอะ
คนก็จะมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ มาดูอะไร อ๋อ มาดูหมอนรถไฟชำรุด <laughs> คนมาดูอะไรกัน มาดูหมอนรถไฟชำรุด <laughs> ย้อนกลับ รีวิวเส้นทางรถ สายมรณะ
ความรู้สึกเหมือนมันจะหล่นได้ตลอดเวลาเลย
ใช่ เพราะเราอยู่ข้างบนไง เห็นปะข้างล่างอะ แต่มันดูแบบ เจ๊ดูเส้นทางรถไฟมันดูไม่ถาวรเลยอะดูไม่มั่นคงเลย
มันไม่ค่อยวิ่งไงมันเป็นแค่ไอ้ รถไฟสายสั้นๆแล้วก็
ที่เที่ยวเฉยๆใช่ไหม
ใช่ มันไม่ใช่รถไฟ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยว โหถ้าดูดิดูดิดูดิดูหมอนรถไฟดิผุแล้วอ่ะ โอ
มาล็อกมา
เค คนก็จะมาดูเรื่อยๆนะคะ
ไปเลย
ดูเอาหมามาด้วยก็จะทุลักทุเล อันนั้นน่าจะเป็นรีสอร์ทปะ ฝั่งโน้นน่าจะเป็นรีสอร์ทปะ
เดิน เดินต้องดูตีน
<laughs> อุ้ย
หนูเดินแบบไม่เงยหน้าเลยหนูเดินก้มหน้าตลอดเลยถ้าหนูเสียวหล่น
หนูเสียวหล่นดีมากลูก ต้องรู้จักปลอดภัย
หนูเดินแบบ
คนก็จะถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายอุ้ยดูดิ
ไม้เพราะ มัน
อันนี้แหละที่เขามาถ่ายรูปใช่ไหม
แบบไม่มีไม้อะ
ถ่ายรูปแล้วตกรถไฟ โอเค ความปลอดภัยต้องสูง ต่อไปก็จะเป็น เลี้ยวขวาเลยลูก เข้าถ้ำเลย ถ้ำกระแส
ดูสิล้มเด้อ
ระวังนะ เข้าถ้ำกระแส
เข้าได้ป่ะไม่เข้าแล้ว
นี่ไงได้เข้ามาดิ โอ้สวยมากเลยอ่ะ ดูดิ มันดูดีมากเลย
ไปเดินเลย
ไปดูซิในถ้ำไปดูซิในถ้ำมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็ออกทางโน้นเลย กลิ่นธูป
ไหว้ด้วยนะ
ฮะโอ้ยมีพระใหญ่ เต้นเข้ามาทางนี้ อันนี้ก็จะประวัตินะคะ บ้านวังโพ ตำบลลุ่มซุมอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี จะมีประวัติ นี่ไง มาอ่านประวัติสิลูก สงครามโลกครั้งที่สอง เริ่มที่สถานีหนองประดุก เป็นทางรถไฟเลียบลำน้ำแควน้อย อำเภอไทรโยคก่อสร้าง ที่กับลำน้ำแคว สูงกว่าลำน้ำราว 10 เมตร ช่วงนี้ก่อสร้างทางรถไฟข้ามกระแสด้วยความลำบาก เฉลยศักดิ์ใช้คน 2,000 คน และแรงงานกรรมกรต่างชาติ ใช้เชือกผูกเอวแล้วโหนตัวลงมาสกัดหิน เพื่อทำให้รางรถไฟเลียบหน้าผาเอาไม้เนื้อแข็ง
หนูเห็น
อ๋อ มันทำให้คนงานเสียชีวิตใช่ไหม
มันเขียนว่าระดับน้ำสูงเท่าไหร่
ทำให้ผู้ที่เดินทางไปกับ การวางรางในที่จำกัดและเร่งด่วนไม่ได้ระดับเมื่อเปิดการเดินไฟครั้งแรกเนี่ย เมื่อเกิดการ ขบวนรถไฟญี่ปุ่นได้ตกลงไปในแม่น้ำแควน้อย ทำให้ผู้ที่เดินทางไปกับรถไฟเสียชีวิต และเมื่อรวมการเสียชีวิตของเชลยศึกมาสร้างทางรถไฟสายนี้แล้วจำนวนมากมาย ก็เลยเป็นที่ ชื่อว่ารถไฟสายมรณะ อันนี้ก็จะเป็นในถ้ำกระแสนะคะ
ป้อมซื้อหวย
อุ้ยมีน้ำเห็นไหมมีน้ำหยดลงมา
มันป้อมซื้อหวย
เสียงโชค ดูสิ อันนี้ในถ้ำกระแสนะคะ
เห็นงอกหัว เห็นงอก
เข้าไปลึกได้ลึกแค่ไหนอะ เข้าไปได้ลึกแค่ไหน ดูสิว้ายมีเต่าทอง เต่าทองของแท้
ตัวเบลอนอนอยู่นี่ไม่เห็น
มีพระใหญ่นะคะ ว่าอุ้ย มีข้างในด้วยนี่ ไหนเข้าไปได้ปะ ไหนดูสิ
เราได้เข้าไปได้ไหมคะ
ได้ เข้าได้ไหมเข้าได้ อ๋ออุ้ยมาเด็กมาเด็กๆมา พี่หญิงนะ
พี่หญิงแม่ไปดูลุงป้อมซื้อหวย
นะ ไปเราเข้าไปก่อนไหม
ไปก่อน
ไป เรียกพี่หญิงดิ เรียกแม่กับพี่หญิงมา โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ดูซิว่าลึกแค่ไหนเข้าไปได้ลึกแค่ไหน ปึ๊บ
พี่หญิงกำลังไหว้พระอยู่
อ๋อได้แค่นี้เอง
ค่ะน่าจะแค่นี้
แค่นี้อ๋อ
พี่หญิงไหว้พระอยู่
ไหว้พระ โอเคได้แค่นี้ลูกไปมากกว่านี้ไม่ได้ โอเคสาธุขออนุญาต ถ้าเรามา ล่วงอะไรล่วงเกินใดๆก็ขออนุญาตนะคะขอขมา นะคะไปลูก เห็นยังเห็นถ้ำอันนี้เขาเรียกว่าถ้ำกระแส เราอ่านประวัติถ้ำกระแสหรือยังว่าทำไมถ้ำกระถึงเรียกว่าถ้ำกระแส
ถ้าเดินดีๆนะ
<laughs> ล่วงเลยนะเนี่ย
เสียวตกตลอดเลยนะ
ใช่หนูต้องดูดีๆลูก
ถ้าเป็นหนูไม่เดินข้ามสะพานเสียว
มีถ้ำข้างใน ก็โอเค เป็นอีกที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่ น่าแวะมาเยี่ยมชมนะคะ ยกมือไหว้พระหน่อย สาธุ โอเค ขอจบรีวิวเส้นทางรถไฟสายมรณะและถ้ำกระแสไว้เท่านี้นะคะ โอเค จ๊ะเอ๋